สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโมรักกับโซซี่นะครับ แล้วก็เพื่อนคนในแคนวันนี้เรามาพากันรั่วดีกว่า นั่นหลับไปสองแล้วครับ หลับสาม
ฟันตัวหนึ่ง วางทางดินตัว
<laughs> รั่วไปรั่วไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมั่วแล้ว
ให้กูฟันไปตัวหนึ่ง
ฟันใครวะ
<laughs> ตัวนายอ่ะ L3 อ่ะ
อ๋อ เย็ดเคเดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเรามั่ง เรามารั่วดีกว่าวันนี้ โอ้ยแม่ง
มันก็ย่องได้ใจ
กูอยากเดินย่องอย่างนี้กับมันจังเลยเนาะ วิ่งรั่วหนึ่งละไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยรั่วหนึ่งไม่ได้
เฮ้ยมันแขนกูมาเอากลเบามาแล้ว
ทางตัน ไอ้เหี้ย ระเบิดสุด จุ่มหน้ากูเลย ไอ้เหี้ยวิ่งอ้อมหนึ่งเลย จะรั่วละจะรั่วแต่ละคนเดี๋ยวหาคนดูรั่ว กิดรั่วดิกิดรั่วโชว์ดิ เร็วๆกล้องอยู่ที่มึงละ
เอานึงใจเย็นดิใจนึงไงใจเย็นดิ
ทางเนื้อทั้งตัวครับไม่มีหาเลยมีหมวก07อยู่อย่างเดียว เอาล่วง <laughs> ไอ้
แม่งจังหวะมาพอดี
ไอ้ห่า
ไม่
Eliminated. Operation failure. Return to main base.
นั่นหลับไปแล้วหนึ่ง เสร็จ ทำไมกูรั่วตามมันไม่ได้วะ ทำไมกูเล่น
แต่อันนี้ไอ้ลงคลิปไปนี่หายเลยดูก่อน
Operation failure. Return to main base.
ไอ้ยังไม่ได้บัวอะ
เราไม่เราวิ่งรั่ว
เราไม่ได้ไปตึงอะไรกับเขา อะไรก็ไม่ได้ฝึกมา
Changing magazine.
ไม่ตายใครเหลาอะ โอ้ยกูอยากเหลาบ้างว่ะ วิ่งโคตรรั่ว
ไม่มีแว่นเลยมองไม่เห็น
เดี๋ยวหาคนรั่วๆดีกว่าสไนอยู่บ่อ ชั่วหลับ บอ
Charge
ใจเย็นใจเย็นจุ่มจุ่ม
Enemy spotted.
เอาแล้วเอาแล้วหกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ขาดขาดขาด
Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
เดี๋ยวมันแย่งกูเดี๋ยวมันแย่งกู
ไอ้ ไอ้ก็เจ็บร้องอะไรอ่ะ โหยเยอะ มีคน เฮ้ยแม่งอะเรามาดูคนวิ่งว่าเอ้ยหมิงมาเว้ย
หนีอยู่ไหนอะ
นี่ไง อยู่ทีมเดียวกันหลับเดือด เอากินเอากิน เอา ทำไมสเต็ปพวกมึงยิง
เฮ้ยทำไมกูยิงโดนวะเนี่ย
ทำไมพวกมึงยิงง่ายจังวะทำไมกูยิงไม่ได้เลยวะทำไมปืนกลเบาๆแล้วแต่ว่าปืนที่มันยิงง่ายๆแม่งกูยิงไม่โดนเลยเนี่ยอะไรของมันวะกูไม่เข้าใจตัวเอง
Reload! I'm reloading!
เอายิงว่าคือมันเอง
ตลกดิโฟ
Reload!
ไม่รู้นะครับวันนี้เรามาเล่นดีท่าไหน
Go, go, go!
Ready to fire!
ทำไงดีทำไง
เดี๋ยวกูหาวิธีให้ เย็ดเค เอา เย็ดกูน่าจะดูคนนี้ ดูคนนี้ดีกว่าดูคนนี้ดี ดูพี่เราดีกว่า เจอแล้วเอาละเอาละเอาละเอ้ยหลับ อีกคนดิน เอาแล้วกิดปล่อยกิด
Operation success. Return to main base.
ไอ้สัตว์เอ้ย
Your efforts are commended.
ไม่มีจะเล่นกันแล้ว วันนี้เรามาเล่นฮาฮาแล้ว
เดี๋ยวเชื่อดิเดี๋ยวแม่งสมัครเล่นมีดกันทั้งห้อง โอ้ยเยอะ
ไปไหนเนาะไปไหนเนาะ เอ้า
วิ่งมีดขวา
อะไรของมันวะเนี่ยกูแล้วงงตัวเองเลยเนี่ย
เมื่อก็พูดเลยขวาใช่ไหมออกมายิง
เล่นสไนดีกว่าเอาฮา เล่นเหลาดีกว่า เอาไงดีวะกูจะเล่นอะไรให้แบบยิงได้วะเนี่ย
Changing magazine! Got one! Eliminated. Operation failure. Return to main base.
หลับ เมาส์ เมาส์ทูเมาส์เหรอ ก็ได้นะ ไอ้สัส
กูยังพิมพ์อยู่มันมาก็กินเปล่า
โดนหลัง
ไอ้เหี้ย
อะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย
บนไอ้ยังกินนะ ให้เราเหรอ
กูตกใจหมดเลยสัตว์มาลงมากูไหม
แม่งลงกิ๊บกระจายเลยเนี่ย ไอ้ห่า กูเล่นไม่ได้เล่นมีดนานแล้วจับจังหวะมีดเจไม่ได้เลยเตย พากันไปเล่นพลงพลานหมด เย็ดบักว่ะ
ใครบักวะ
คนเชียร์ ชื่อมันก็เชียร์ แม่งเชียร์ตามชื่อเลย บัก
ยิงหลังก็แท้ตายห่า
บนเลยวะ บนตึก จะบอกว่าบนตึกก็บน
บนหลังคาเหรอ
หลังคา หนึ่ง ไม่เอาวะสไนห้องสไนแหละ อันนี้ก็อยู่ที่บักอะบน น่ะสไนหน้า
นี่อยู่ไหน
ก็บนหลังคาหน้าแกแหละ หลังคานั่นแหละ
แล้ว
C4 ตกบันไดหนึ่ง
Eliminated.
หลับ
พวกกูรอให้มันไปอยู่อย่างนี้
Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
เรามาวิ่งมั่วซั่ว กูวิ่งมั่วซั่วไม่เคยจะไหวเลยวะ
ถ้านายคงแค้นกูมันจะชักมีดฟันกับกูเลย
อดสัตว์ กดค้างเลยกู เอา ไปตัว เมื่อกี้ใครมันมานั่งอะไรอยู่ในห้องวะใครวะ เอามัวใหญ่แล้ว
ตายกันแหลกเลยตอนนี้ตายกันแหลกเลย
กูดูคนไม่ทันเลยเลยกูงงหมดแล้ว กิดหน้าบ้านนั่นน่ะ
เออ
แม่งไม่นิ่งฟันไม่โดน หลุดไม่หลุด
ใครหลุด
เสียงหลุดจะพูดว่าเสียงหลุด แม่งไม่ยอมหลุด ไปหนึ่งขึ้นละ หลับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อีกตัวไม่รู้อ่ะไอตัวนี้เห็นอยู่แถวนี้ ไม่อยู่ ลองเช็คได้หนึ่ง นั่นไง เอาลุเอาดีดี
Operation success.
สัตว์หาย
Return to main base. Your efforts are commended.
แม่งตามมายิงกู
Бросаю гранату! Сопротивление противника!
หนึ่ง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  รถตาม
ไอ้เหี้ยกูเล่นมีดไม่เป็นกล้วยเถอะ
Enemy down!
กูเล่นมีดไม่เป็นเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดด
Eliminated. Operation failure. Return to main base.
ทำไมเขาเล่นมีดกันเก่งเงี้ยวะทำไมกูเล่นไม่ได้เลยวะ
Бросаю гранату!
เอ้าหลับ
เฮ้ยไก่
คือหลับอีกแล้วแหละ
กูเห็นแม่งติดกูวิ่งนำหน้าเขาไปอะ
เฮ้ย โอ้หาเนี่ย
Бросаю гранату!
โอ้ยถ้าโกจริงเขาไม่มาอยู่จุดนี้หรอกสัตว์ จุดของกูแม่งอยู่หนึ่งนึงนะ
รถมึงดูไอ้กูดิ
Меняю магазин!
ดูใครดีวะดูหนิง เออหนิงหลับ กิจฐานกิจ ฐานยาวนุ่น
ฐานยาวไหนวะ
ยาวฐานตรงบ้านมันตรงสไน
บ่อ โอ้ยเหี้ยแม่งเต็มเลยสัตว์ยิงไม่ถูก
Charge set.
เราจะเอาจริงเอาจังได้ยัง ไอ้สัตว์ หนิงออกมาแล้วอ่ะหนิงยอมรับไม่ได้ แม่งเล่นกันมัวซั่วเกิน ปั้งสไนอยู่หลังเชื่อกูปั้งไม่ปัง
Friendly troops eliminated.
นั่นไง
Operation failure. Return to main base.
ไปพอเลิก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 ดัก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 สัตว์กูโดนทำไปตอนเล่าละ
ต่อให้ นี่กูเล่นมีดเฉย
เล่นหาจัด
Бросаю гранату! Бросаю гранату! Сопротивление противника сломлено! Противник уничтожен!
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
70
<laughs> ดูเราไปสองรอบอะอย่างฮาตัวเองอะ
Меняю магазин.
รถมารถมากูน็อต
Перезаряжаю.
Enemy troops eliminated.
ไอสัตว์หมดละ
Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ที่หนึ่งมันคงแค้นกูมากเขามีดไล่ฟันกูใหญ่เลย
เฮ้ยแม่งกูไม่ได้ฟันมันเลยกูไม่แค้นเลยหาอะไรสักอย่างโอ้ฮาสัตว์
Бросаю гранату!
จิตใจกูยังฮาเลยเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
Противник уничтожен! Бросаю гранату! Сопротивление противника сломлено!
ไปหลบก่อนไปหลบโกนู่นโน้ตกูด้วยหลบโกก่อน
Бросаю гранату!
มันขึ้นมาแล้วกิดยิงดิ ไอ้เหี้ย
โทษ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 
คือ โหยิงดิ เยอะ
โอ้ยเฮียเพียบเลยแม่ง
หลับ
Меняю магазин. Противник уничтожен!
เอา กระพริบกระพริบเมื่อกี้ไม่เห็นแล้ว
Мы их прикончили!
หลับ
Смена магазина!
มีหลับอีกรายหนึ่ง
Мы их прикончили!
หลับ แลกกันหลับเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เอายังงงง กู
เย็นแม่
Сопротивление противника сломлено!
Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
ไอ้ทุกวันกูไม่จะหาตามเกมเลยไอ้วันนี้ไม่หาชิบหายเลย ไอ้เหี้ยหนึ่งเลยเหี้ย
Просим подкрепление! Так держать! Перезаряжаю.
เดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บนึง รู้สึกว่าสอนจะเยอะเกินไปแล้ว
M4 มันเป็นปืนยิงง่ายมันยิงช็อต ดีๆได้
Бросаю гранату!
แต่เล่นพารามันยิงช็อตแบบว่าช็อตยากๆไม่ได้วะ มันเน่าสไน กิดไปอยู่ที่เดิมไป
แม่งก็เฟี้ยงระเบิดใส่กู วิ่งไปแรกมันโน้ตเดี๋ยวก็ตาย
Смена магазина.
หอสไนมี
เดี๋ยวกูขอฟังหน่อย
สองห้อง
ไอ้เหี้ยแม่งโผล่มานิดเดียวเองไอ้สัส
กูบอกว่าสองห้อง
เล็งหัวแล้วเมื่อกี้ลั่นไปแล้วแม่งไม่โดนแม่งยิงก่อน
มันอยู่ไหนวะ
Меняю магазин.
ไม่ดีไม่ดี
Бросаю гранату! Бросаю гранату!
พวกมันเหลือเยอะเกินที่กูจะเก็บไม่หมดว่ะ ต้องเก็บสไนให้ได้ ไม่งั้นกูแพ้ กูเกลียดสไน
ก็อย่าออกไปแลกมา โอ้ยอุ้ยเดี๋ยว
ถามว่าเสียวไหมโคตรเสียวเลยวะ
สามมีปลาเข้าไปดีบ้านทนายอ่ะ
พูดง่ายคือสัตว์นี่
Бросаю гранату!
นั่นแหละ
Сопротивление противника сломлено!
ได้จริงด้วย ได้จริงด้วยสุด เปลี่ยนที่เราขอเปลี่ยนที่ขั้นใหญ่ ขั้นสูงเลย กระโดดก็กระโดดมาสัก20 วิสุดท้ายถ้ามึงไม่วางมึงก็เน่า ถอยเพื่อนถอยพี่น้อง อ้าวเก็บไปละ
ชนะไอ้เหี้ยชนะเฉยเลย
Mission time complete. Operation success.
เอ็ดอันดับสองเอง วะแต่แม่งโดนเหลาเยอะว่ะ
To main base. Commander.
เคยยิมนี้